อ้วน เอาคันไหน เอาคันไหน ค่ะ
ที่ทางเสื่อมติดพื้น
อ๋อโอเคค่ะ ว่าระวังหลบมาหลบหลบพี่เขา
ขึ้นได้เลยครับพี่ผู้ชาย
เอาพี่ผู้ชายขึ้นได้เลย
ปันหน้าเดินหน้านะครับ ปัดหลังถอยหลัง
ค่ะ
โยกหน้าโยกหน้าเบาๆโยกหน้าเบาๆเลี้ยวขวา โยกหน้าเบาๆเลี้ยวซ้าย ตรงกลางตรงไป แล้วนี้ก็ถนอมนิดครับโยกแรงไม่ได้ ต้องค่อยๆโยกเบาๆเบาไปเลยครับ
ค่ะ ว่าลองโยกออกมาเดี๋ยวไปชนเขาอะ <laughs> โยกขวาหรือซ้าย ว่าไปทางไหน มันจะชนเป็ดแล้วอ้วน
กี่โมงแล้วนะ กี่โมง
ไม่รู้ บ่ายโมงใช่ปะวะ
เขาจะไม่หมักกันด้วย หมักนิดนึง ขอให้นี่หนังมีรสชาติหน่อย
อร่อยไหมมิ
อร่อยมาก
กินเลยมิเอาอันไหนมิมิบอกเลยจะตักอันไหน เอาอันไหน ตักเลยกินเยอะ
ไม่มีรุ่นแรกมีแจกให้กลัว
โอ้แจกไม่กลัวก็แจกแล้วหมื่นกว่าแล้ว เฮ้ยซื้อหลายหมื่น
มันมีหลายบล็อก
Happy birthday to you
ดูยาก
Happy birthday to you
เยอะถ้าได้ของบ้านแล้วน่าจะดี
Happy birthday
ของพอแล้ว
ปิดพัดลมก่อนนะ
Happy birthday to you แม่ซื้อให้ แม่กับพี่อ้วนไปซื้อให้
เขามาเพิ่งเห็น
แกไม่ออกเอาออกมาจากไอเนี้ยจะได้สวยๆเนี่ย
เธอไม่กล้า
ออกมาจากกล่อง
กล้ายกแก
นี่ฉันจะทำให้ จะได้ถ่ายรูปนี่ อ่ะมาแกเอามือมารับ
อ่า
เออจะได้สวย
เกิดใคร อ่าอธิษฐานก่อนแล้ว
ๆอย่าทำความ
อธิษฐานก่อน
เทียนหกอัน อธิษฐานจิต
อธิษฐานแล้ว
เป่าเป่า
เป่าเลยจ้า
เย้ มีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
วันนี้เรามากินข้าวอยู่ไหนกันเนี่ยคืนนี้ ดูท่านั่งซะก่อน อ๋อโทรหาแม่จ้า
รับไปแล้ว อ่ะเอางั้นนอนเถอะเดี๋ยวเช้าไปรับ เอเจ็ดโมง ไม่เอาไม่เอา อืม